และสำหรับช่วงของเรื่องบ้านน่าอยู่ในวันนี้ค่ะ การจัดวางตำแหน่งเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน
อืม
จะส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยรับทรัพย์รับโชคได้อย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
อืม
เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านจัดวางอย่างไรให้รับโชค เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คทา
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยส่งพลังมากครับน้องโอแล้วก็คุณผู้ชมครับ ทุกเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย ในเรื่องของคลื่นไฟฟ้าต่างๆ เหมือนกับที่มือถือเวลาที่เขาบอกว่าห้ามวางไว้หัวนอนเคยได้ยินไหม
ค่ะเคยค่ะ
อ่ะเหมือนกันสำหรับเริ่มต้นก่อนเลยทีวี เริ่มต้นเลยควรจะอยู่ซ้ายมือเมื่อมองออกไปประตู เพราะทีวีนี้มีความหมายถึงเคลื่อนไหว รวมไปถึงสเตอริโอเครื่องเสียงต่างๆด้วย
อ๋อ
ควรที่จะอยู่ซ้ายมือของตัวบ้าน ต่อไปก็คือตำแหน่งนั่งดูทีวีเนี่ย ควรที่จะอยู่ห่างอย่างพอเหมาะพอสม และที่สำคัญไม่นั่งหันหลังให้ประตู ข้างซ้ายก็ได้ข้างขวาก็ได้ หรือว่ามองตรงมาก็ได้ แต่ไม่ควรนั่งหันหลังให้ประตู จริงๆแล้วก็ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือว่าถ้าเรานั่งหันหลังให้ประตูแล้วเรามองทีวีเพลินเนี่ยบางทีใครเดินเข้าบ้านมาไม่รู้เรื่องเลย อาจจะเป็นอันตรายได้อ่าอันนี้สำคัญ อีกหนึ่งเลย ตู้เย็นไม่ควรวางติดเตาไฟ
ค่ะ
นะเพราะจะส่งผลน้ำกับไฟเนี่ยไม่ถูกกัน ที่สำคัญกว่านั้น ใครมีตู้เย็นจะหนึ่งตู้สองตู้ก็ตาม ในตู้ไม่ควรปล่อยให้ว่างเปล่า แล้วก็อีกหนึ่งเลยคือถังข้าวสาร
อืม
อ่าอันนี้สำคัญอย่าให้แบบเหลือน้อยๆ หรือว่าให้ว่างเปล่าเนี่ยไม่ควร เพราะว่าถือว่าไม่เป็นมงคล พลังชี่ไม่ดี อีกหนึ่งเลยก็คือเครื่องปรับอากาศไม่ควรเป่าลมไปที่หัวนอน หัวนอนเราแล้ววางแอร์ไว้แล้วเป่าลงปลายเท้าอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับ เนื่องจากว่าเป็นการกดทับ เตียงแล้วก็กดทับตัวเรา อีกหนึ่งเลยเตาแก๊สเตาไฟฟ้า
ค่ะ
ไม่ควรวางใกล้น้ำหรือว่าไม่ควรวางติดกับอ่างล้างจาน และห้องน้ำเพราะว่า
ค่ะ
น้ำกับไฟนี่ไม่ถูกกัน การจัดวางเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ดีนะครับ ก็จะส่งผลให้ร่ำรวยรุ่งเรือง แล้วก็ความสุขก็จะไหลเวียนมาเป็นพลังชีวิตดีๆ ให้กับตัวเรา แต่จริงๆแล้วก็คือเพื่อความสะดวกและที่สำคัญคือความปลอดภัยในการใช้เครื่องไฟฟ้าด้วยครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆของการจัดวางเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าหลักฮวงจุ้ยมีเหตุและมีผลไม่ต่างจากหลักของวิทยาศาสตร์ที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์คทาค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของเรื่องบ้านน่าอยู่แล้วนะคะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์สนับสนุนสินเชื่อเพื่อเป็นเงินทุนในการประกอบธุรกิจอพาร์ตเมนต์กับสินเชื่ออพาร์ตเมนต์ให้เช่าลงทุนง่ายสร้างรายได้ผ่อนสบายดอกเบี้ยต่ำสำหรับบุคคลหรือนิติบุคคลที่ต้องการกู้เงินเพื่อซื้อปลูกสร้างไถ่ถอนต่อเติมหรือซ่อมแซมอพาร์ตเมนต์ให้เช่าวงเงินกู้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ดินและอาคารที่ธนาคารรับเป็นหลักประกันผ่อนนานสูงสุด สามสิบ ปีอัตราดอกเบี้ยเงินกู้พิเศษสำหรับวงเงินกู้ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยคงที่ สอง ปีแรก สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สาม จนถึงตลอดอายุสัญญา ดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม แอล อาร์ สำหรับวงเงินกู้ ห้า ล้านบาทขึ้นไป ปีที่ หนึ่ง ดอกเบี้ยคงที่ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สอง ดอกเบี้ยคงที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สามถึงห้า ดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม แอล อาร์ ลบไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ หก จนถึงตลอดอายุสัญญา ดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม แอล อาร์ หากลูกค้าต้องการไถ่ถอนจำนองที่ดินและอาคาร ดอกเบี้ยคงที่ สอง ปีแรก สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สามถึงห้า ดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม แอล อาร์ ลบไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ หก จนถึงตลอดอายุสัญญา ดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม แอล อาร์ ยื่นกู้ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และทำนิติกรรมภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิเศษ ยกเว้นค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ธนาคารอนุมัติ และค่าประเมินราคาหลักทรัพย์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และสามารถเพิ่มเพื่อน จี เอช บี Buddy บนแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ จากธอส.ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน